สวัสดีค่ะ การใช้ชีวิตในทุกวันนี้ เราต้องเจอกับสิ่งต่างๆมากมาย ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตให้มากขึ้น ยิ่งช่วงนี้การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้หลายคนต้องกักตัวหรือทำงานอยู่ที่บ้าน อาจทำให้เกิดความเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัว วันนี้ idea meesopha ก็มี ห้า วิธีที่จะช่วยคลายความเครียด ลดความกังวล ช่วยให้จิตใจของเราดีขึ้นมาฝากกันค่ะ มาดูวิธีแรก เราต้องรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง หากเมื่อไรที่เรารู้ตัวว่าเครียด หรือรู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิต ควรหาวิธีคลายความเครียดง่ายๆ ภายในบ้านของเรา เช่น ดูหนังตลก หรือดูซีรีส์ที่ชอบ ฟังเพลง เล่นเกม อ่านหนังสือ ปลูกต้นไม้ หรือออกมาเล่นกับน้องหมาน้องแมว โดยไม่ปล่อยให้ตัวเราเครียดค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้เราเพลิดเพลิน ผ่อนคลายได้ค่ะ มาต่อกันที่วิธีที่สอง ติดตามข่าวสารเท่าที่จำเป็น โดยการติดตามข่าวสารจากเว็บไซต์ หรือหน่วยงานที่เชื่อถือได้ เพื่อหลีกเลี่ยงข่าวที่ทำให้เราตื่นตระหนก หรือข่าวปลอม ซึ่งจะทำให้เราเกิดความเครียด และความวิตกกังวลได้ เราควรติดตามข่าวสารต่างๆ วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอค่ะ วิธีที่สาม ดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรง เป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวเราให้ห่างไกลจากโรคต่างๆ แต่การจะมีร่างกายที่แข็งแรงนั้น ก็มาจากการเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ และมีจิตใจที่เข้มแข็งนั่นเองค่ะ วิธีที่สี่ ปรึกษาหรือพูดคุยกับคนที่เรารักและไว้ใจ ในยุคที่ดิจิตอลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ระยะทางก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เราสามารถพูดคุย ปรึกษาเรื่องต่างๆ กับคนในครอบครัว หรือกับเพื่อนสนิทได้ การที่เราได้พูดคุย หรือบอกเล่าเรื่องราว จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว และยังเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้อีกด้วยค่ะ และวิธีสุดท้าย ปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต เมื่อรู้สึกว่าเราไม่ไหวกับความเครียด ไม่อยากเก็บไว้คนเดียว ให้ปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต โทร หนึ่งสามสองสาม หรืออินบ็อกซ์ได้ที่ หนึ่งสามสองสาม ปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต ทุกเรื่องราวของคุณจะถูกปิดเป็นความลับค่ะ นี่ก็เป็นวิธีคลายเครียดที่เราทำเองได้ง่ายๆ หากใครที่ยังมีความเครียดกับการที่ต้องอยู่กับบ้านแล้วแล้วก็อาจจะลองทำตามได้เลยค่ะ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องดูแลตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ